สวัสดีค่ะทุกคนมินตันดิ๊งด่องนะคะวันนี้ ทุกคนคะตอนนี้มินตันก็ได้ออกมาข้างนอกแล้วตอนนี้อยู่ที่โคราชค่ะวังน้ำเขียว บรรยากาศดีมาก ก็มาถ่าย MV นะคะ แต่ว่ามันจะต้องแบบซีนอารมณ์เยอะแล้วแบบจะต้องมีถ่ายตอนกลางคืนอีกอะไรเงี้ยมินตันคิดว่ามินตันจะต้องหาอุปกรณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้มินตันเนี่ยมีแรงแล้วก็ได้อารมณ์ขึ้นนะคะ มินตันเห็นน้ำน้ำหนึ่งซึ่งมันไม่ใช่น้ำโค้กมันไม่ใช่น้ำเปล่า แต่ว่าสีแบบเนี้ยทุกคนมันคือน้ำอะไรอ่ะมันมันคือน้ำอะไรคะพี่
น้ำกระท่อมครับผม
น้ำน้ำกระท่อมตัวนี้มันช่วยทำงานแล้วแบบว่าดีนะคะ
สู้แดดสู้แดดสู้แดด
สู้แดด
เนี่ยแดดอย่างเงี้ย
กินแล้วแบบว่าอุ้ยรู้สึกว่าแบบ
ยาวเลยยาวเลย
เออ
ใช่ไม่มีหลับไม่มีนอน
กระปี้กระเป๋าครับแข็งแรง
อ๋อ โอเค
การมีการขอขอรูปรูปนักเออใกล้ๆมาใกล้ๆหน่อย
พี่ ภาพลักษณ์หนู
หนึ่งสอง
ล้อเล่นค่ะ ตามหลักแล้วก็คือกินเพื่อสุขภาพนะคะ เป็นต้มใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ต้มมาเฉยๆ อันนี้มินตันจะลองนะคะทุกคน กินน้ำท่อมก่อนถ่าย MV ค่ะ สร้างอารมณ์นะคะ เอาเอาเยอะปะทุกคนอยากให้มินตันกินเยอะไหม หรือจิบจิบลองชิมดูเนาะ ก่อนจะกิน
มาก
เดี๋ยวขอถามผู้เชี่ยวชาญด้านกระท่อมก่อนใบกระท่อม
ครับผม มันเป็นใบไม้ชนิดหนึ่งอะครับที่คนสมัยก่อนเนี่ยเขาชอบชอบเคี้ยว
อ่ะฮะ อ่ะฮะ อ๋อชอบเคี้ยว
เนาะแล้วป้องกันไม่มีพิษมีภัยครับ
อารมณ์เหมือน เอ็ม ร้อยห้าสิบเราสมัยนี้
ใช่ครับใช่ประมาณนั้นประมาณนั้น
ประมาณนั้นอ่ะฮะแล้วเมื่อกี้ได้ยินว่าแบบมีอะไรก้านเขียวก้านแดงก้านม่วง
อ่าอันนี้จะเป็นก้านอะไรนะ ก้านแดง
ก้านแดงก้าน
ก้าน
ก้าน
แดง
แดงครับ
แดง
ก้านแดงคือสายพันธุ์นะครับถ้าก้านเขียวก็จะจะอีกพันหนึ่งแต่ถามว่าก้านแดงมันดีตรงไหนคือมันดีตรงที่ว่ามันดีดทั้งวันครับ
อ๋อ โอเค นี่คือการรีวิวการกินน้ำท่อมครั้งแรกนะคะ
อร่อยไหม
อร่อย
<laughs>
มันหอมอ่ะ
หอมหอม
มันอร่อยอ่ะ มันหวานอ่ะ หอมสักพักมินตันติดน้ำท่อม
บอกว่าน้ำท่อมบ้านละกายใช่ไหมครับ
น้ำท่อมบ้านละกายนะคะ แล้วก็ต่อไปนี้ก็จะเป็นมินตันสายเคิร์ฟนะคะ ทุกคนคะ เดี๋ยวเราดูกันนะคะว่ากองถ่ายที่โดบน้ำกระท่อมกันทั้งกองเนี่ย MV จะออกมาเป็นยังไงนะคะ ไป
บอกเอาไว้ ว่าใจดวงนี้นั้นบอบบาง ยิ่งฟ้ากว้างเกินไป ยิ่งทำให้ใจมันอ่อนแรงล้า
นี่ทุกคนมินตันถอยรถตู้มาใหม่แล้ว
ไม่รู้ความคิด
ถ้าเราเปิดตรงนี้เป็นแก๊ส
โหแสงสวยมากอะทุกคน
นี่นะครับ ครั้งแรกที่เราจะได้เรียนรู้กันถ่ายมิวสิกวิดีโอบนรถ กับอารมณ์มิวสิกครั้งแรกครับ เดี๋ยวมารอดูว่าภาพมิวสิกวิดีโอ หลังจากเสร็จเพลงแล้วจะเป็นยังไง นี่ครับเบื้องหลัง
รู้แค่เพียงว่าเหงา มีจริง และมันยังอยู่ตรงนี้ กับฉัน ไม่มีเธอมันเหงาและมันอ้างว้างมันมีแต่ขวางและทำให้ฉันกำลังจะจม
ผู้กำกับนอนถ่าย
เหงา ตาย
นี่ทุกคนคะฉากต่อไปนะคะ เป็นฉากที่พระเอกเขาแบบว่าเหงาอ่ะคิดถึงเรามาที่นี่ที่ที่เคยมาด้วยกันคนเดียว แบบอกหักอกหักที่ริมคลองนะคะ เดี๋ยวไปแซว
พร้อมครับกล้อง speed สาม สอง หนึ่ง action
ที่ส่ง จะถึงเธอไหม แต่ยังหวัง บอกเจ้ายังหา
ยิ้มเข้าไว้เลยยิ้มเข้าไว้ไป
เป็นแต่รู้สึกว่าฤทธิ์ยามันออกแล้วนะคะ
รู้แค่เพียงว่าเหงา มีจริง และมันยังอยู่ตรงนี้ เพราะไม่มีเธอเหมือนเก่าแค่ลมหนาวพัดผ่าน ก็เจ็บทรมานจะขาดใจ
เป็นยังไงบ้างคะพี่
เสร็จแล้วครับ
ถือกล้องเหนื่อยไหมคะ
โอ้ผมฟิตครับผมฟิตดีมากเลยครับตอนนี้
โอ้ฟิตเหรอคะ โอ้ยวิดพื้นสักสิบทีอะ
เอาให้โชว์โชว์วิดพื้นนี้กันเรากินไปกระท่อมเรากินกระท่อมเป็นยังไงพลังน้ำท่อมเฮ้ย
ไม่ไม่ เออไม่ไม่พลังพลัง
พลังน้ำท่อมเป็นไง
วิดพื้นวิดพื้น
อ่าดูดูทีมทีมงานโอ้โหฟิตใหญ่เลย
โอ้โหโอ้โหวิ่ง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 
ตีสักตีสองเลยครับโอ้ยอยากอยากถ่ายอยากถ่ายเออ
อยากถ่าย อยากถ่ายอยากถ่ายเมื่อกี้ไปโดนแอร์มาง่วงเลยอ่ะพี่เขาบอกว่าถ้ากินน้ำอันนี้แล้วไปโดนแอร์จะง่วงง่วง
ใช่นอนหลับดีครับ
มันก็เป็นยาที่แบบว่าช่วยให้คนนอนหลับยากๆได้แบบนอนหลับสบายอ่ะ อันนี้คือทำอะไรคะปาร์ตี้กันเหรอคะ
โอ้โห แจกคนละอันเลยเหรอ
อะไรอ่ะ
กลับบ้านได้ทันไหมวะ
เราทำการปิดกองนะครับ
ฮะ
อ่าถ้า
สองหนึ่ง
อันนี้คือ เซอร์ไพรส์
ไม่รู้ตัวครับปิดกอง
น่ารักจัง <laughs> ก็รอชม MV เหงามีจริงด้วยนะคะฝากติดตามด้วยนะคะทุกคนทีมงานอารมณ์โปรดักชั่นน่ารักมากค่ะ
เดี๋ยวอันนี้เอาออกเลย
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย มันยัง
เหงา ตาย